LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ระเบิดศึกแห่งศักดิ์ศรีที่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันศึกมวยรอบเงินชโยเอกแมนทัวร์นาเมนต์พิกัด 165 ปอนด์มวยแกร่งแดนใต้เพชรนิยมสอนิยมทรัพย์จากประจวบคีรีขันธ์นักสู้เมืองเกินร้อยตักศิลาเพชรเวนิชจากร้อยเอ็ดแซมบ้าจอมหวดแอนเดอร์สันซานติอาโกจากบราซิลเปอร์เซียกัมปันดุมาฮานโฟตูฮีจากอิหร่านคู่เอกมวยไทยลุมพินีพิกัด 132 ปอนด์มวยขาลุยจอมบวก3ล้านสอนิยมทรัพย์จากประจวบคีรีขันธ์เพชรบุญมาลูกบุญมีปราสาทสายฟ้าแข้งหนักจากบุรีรัมย์พร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาทีศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ถ่ายทอดสดวันนี้ทางช่อง8 5 โมงครึ่งเป็นต้นไปเงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโย